สวัสดีครับ นี่คือ Video Blog ตอนที่ 270 ของโต ติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ ในตอนที่ 270 นี้นะครับ ก็จะเป็นตอนที่ผมเนี่ยจะตอบในหนึ่งคำถามนะครับ ที่ไม่ค่อยอยากจะตอบแล้วก็เลี่ยงกันมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้พร้อมแล้วครับ เพราะว่าสามารถที่จะอธิบายให้คนทั่วไป ซึ่งไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ ในงานเสียงสำหรับมืออาชีพก็เข้าใจได้ง่าย ๆ ผมก็เลยพร้อมแล้วครับ Video Blog ตอนนี้นะครับจะมาตอบคำถามที่ว่าถ้าต้องการที่จะเริ่มนะครับซื้ออุปกรณ์ระบบเสียงสำหรับงานมืออาชีพเนี่ยควรจะเริ่มที่อะไรก่อนอะไรหลังนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมาแบ่งก่อนนะครับว่าจุดมุ่งหมายในการซื้ออุปกรณ์ระบบเสียงสำหรับงานมืออาชีพในแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับบางคนอาจจะเริ่มแค่ว่าต้องการซื้อมาเพื่ออัด Video Blog แบบผมนะครับก็เหมือนกับเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับหรือว่าบางคนนะครับซื้อมานะครับเพื่อที่จะอัดเสียงง่ายๆนะครับ bedroom studio นะครับหรือบางคนนะครับเป็นเครื่องเช่านะครับเป็นผู้ที่อยากจะทำพวกเครื่องดนตรีเครื่องเสียงให้เช่ามาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็มีเงินแล้วฉันพร้อมที่จะซื้อแล้วควรจะเริ่มอย่างไรดี หรืออาจจะเป็นคนที่แค่อยากจะเล่นนะครับอุปกรณ์ระบบเสียงสำหรับงานมืออาชีพเหมือนกับกลุ่มที่เป็นไฮไฟก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับใน Video Blog ตอนนี้นะครับผมจะโฟกัสเจาะจงนะครับไปที่อุปกรณ์ระบบเสียงสำหรับงานมืออาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับงานแสดงสดเท่านั้นครับ เราจำเป็นนะครับที่จะต้องมานั่งแบ่งนะครับระบบเสียงนะครับที่เป็นเครื่องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไมค์ลำโพงมิกเซอร์หรืออะไรเนี่ยออกมาเป็น3ส่วนด้วยกัน อย่างแรกเลยครับก็คือ Input ครับ Input ก็คือเรื่องของสัญญาณขาเข้านั่นเองนะครับในตัวสัญญาณขาเข้าเนี่ยเราก็ต้องมานั่งรู้ก่อนนะครับว่าเครื่องที่เราจะเอาเข้ามาหรือเครื่องที่เราจะเอาไปลงทุนเนี่ยมันจะใช้กับสัญญาณขาเข้าอะไรบ้างไมโครโฟนปิกอัพไฟฟ้า เสียงจากคอมพิวเตอร์เสียงจากมือถืออะไรบ้างนั่นเองนะครับเราต้องกำหนดขึ้นมาให้ได้ก่อนว่าในลักษณะของงานที่เราจะทำหรือในวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะนำไปใช้เนี่ยมี Input อยู่เท่าไหร่อะไรอย่างไรบ้างนะครับส่วนที่2นะครับก็คือส่วนที่เป็น processing ครับ processing ก็คือส่วนที่เป็นการประมวลผลทั้งมวลนะครับอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการประมวลผลสัญญาณนะครับที่เราเห็นกันได้ง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือ mixer นั่นเองครับ mixer ก็คือตัวที่จะเอาสัญญาณขาเข้าซึ่งเป็น input ทั้งหมดเนี่ยครับเอามา process ต่างๆนะครับปรับโทนบ้างนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆบ้างนะครับเพิ่มรสสัมผัสทางเสียงบ้างนะครับแล้วก็เอามาผสมรวมกันออกมาเป็นนะครับสัญญาณที่ส่งไปฝั่ง output ครับฝั่ง output เนี่ยในที่นี้เราก็มักจะพูดถึงส่วนที่เป็นลำโพงบ้างนะครับส่วนที่เป็นเครื่องบันทึกบ้างแต่ก็อย่างที่บอกแหละเราก็จะมาอยู่ในจุดที่คุยกันในงานนะครับระบบเสียงสำหรับมืออาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานแสดงสดดังนั้น output ในที่นี้เราจะเน้นเป็นหลักเลยครับนั่นก็คือลำโพงนะครับ และถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วครับว่าโอเค ระบบเสียงเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องซื้อเนี่ยมี 3 ส่วนนะครับ input processing output แล้วเนี่ยเสียงโดดๆเลยเนี่ยมีส่วนที่เราจำเป็นต้องแยกให้ออกด้วยครับ2ส่วนด้วยกันครับส่วนที่1ครับก็คือเสียงที่อยู่ในรูปของอะคูสติกครับนั่นก็คือเสียงที่คุณเนี่ยได้ยินเสียงผมนะครับออกมาจากลำโพงคอมพิวเตอร์ของคุณบ้างนะครับลำโพงชุดฟังเพลงของคุณบ้างนะครับลำโพงมือถือของคุณบ้างนั่นเองนะครับเสียงที่คุณได้ยินในชีวิตประจำวันทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแรงดันนะครับที่ส่งผ่านอากาศมาเป็นคลื่นพลังงานกล โดยที่เราจะระบุถึงระดับของเสียงนะครับในส่วนที่เป็นอะคูสติกว่าความดังครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยเสียงตรงนั้นนะครับถูกปล่อยเข้าสู่อุปกรณ์ของเรานะครับวิ่งวนอยู่ในนั้นแหละในส่วนที่เป็น processing ต่างๆ อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเราจะมองแล้วครับว่ามันไม่ใช่อะคูสติกอีกต่อไปครับมันเป็นสัญญาณทางไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับเป็นแรงดันทางไฟฟ้านะครับเมื่อนั้นนะครับเราก็จะอธิบายครับระดับของเสียงในฝั่งที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือ electric ตรงนี้เนี่ยว่าเป็นความแรงสัญญาณนั่นเอง แต่เชื่อเถอะครับว่าผมจะไม่ได้ลงลึกไปมากกว่านี้นะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกท่านทราบครับว่าในอุปกรณ์ระบบเสียงเนี่ยการที่เสียงฝั่งอะคูสติกเนี่ยจะถูกแปลงมาเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือ electric เนี่ยแล้วก็ถูกแปลงกลับเนี่ยออกมาเป็นอะคูสติกให้เราได้ยินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า transducer ครับตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญครับบุคลิกเสียงต่างๆนะครับของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับถ้าต้องการที่จะให้ได้เห็นผลอย่างชัดเจน เราควรที่จะเฟ้นครับส่วนที่เป็น transducer นั่นหมายความว่าตัวไมโครโฟนครับตัวลำโพงครับพวกสัญญาณขาเข้าและขาออกทั้งหลาย คือจุดที่จะมีบุคลิกเสียงที่สำคัญที่สุด แล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนที่สุดนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณที่จำกัดผมแนะนำเลยครับว่า ให้เราเนี่ยพุ่งหาความสำคัญนะครับในส่วนที่เป็น transducer ก่อนครับ เมื่อคุณเนี่ยสามารถเลือก transducer ได้แล้วนะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกในอุปกรณ์ส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายได้แล้วครับ ก็เช่นพวกมิกเซอร์นะครับ พวกอุปกรณ์ในการคุมสัญญาณต่างๆ ตัวคุมลำโพง DSP ต่างๆ เราก็ว่ากันไปตามงบประมาณ ทีนี้ในคำถามต่อไปครับก็คือว่าอ่ะในเมื่อฉันรู้แล้วว่าฉันจะเลือกลำโพงอย่างไร ฉันจะเลือกไมโครโฟนอย่างไรพวก transducer สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยอุปกรณ์ในฝั่ง processing เนี่ยไม่ได้มีความสำคัญต่อคุณภาพเสียงเลยเหรอผมบอกเลยครับว่ามีครับ แล้วก็มีอยู่พอสมควรด้วยแต่ถามว่ามันจะชัดเท่า transducer ไหมก็คงจะไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเราเทียบกับสตูดิโอเนี่ยเรามี preamp พวก high end นะครับ พวก Rupert Neve นะครับ API อะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้พวกอย่างนั้นนะครับ Chandler อะไรอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยครับว่าฝั่งอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเป็น preamp สำหรับงานสตูดิโอเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันช่างแตกต่าง แล้วก็มันมีรสสัมผัสทางเสียงที่ work มากนะครับ แต่สำหรับงานแสดงสดเนี่ยเราจะไม่ค่อยมองไปถึงตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรามองในเรื่องของ การขยายเสียงมากกว่านั่นเอง บุคลิกเสียงที่ได้จากฝั่งของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาอุปกรณ์ทางฝั่งสตูดิโอลงมาใช้นะครับ เราก็จะคาดหวังได้อย่างคร่าวๆครับว่าคุณภาพเสียงก็จะแตกต่างกันบ้าง ตามเกรดของอุปกรณ์นั่นเอง ทีนี้เนี่ยถามว่าอุปกรณ์เนี่ยในการซื้อเนี่ยหลายๆคนมองว่าเอ้ยซื้อ mix มันต้องซื้อ EQ ซื้อ EQ ซื้อ crossover ผมบอกเลยครับว่าให้คุณดูที่บริบทของคุณก่อนนะครับ อย่างในลำโพงบางตัวอย่างเงี้ยนะครับคุณใช้แล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมี crossover เลยด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อตู้ที่มี amp ในตัวมาพร้อม sub ของเขาเนี่ยมันก็มี crossover ในตัวแล้วคุณจะใช้ไปทำไมล่ะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณเอาตู้ลำโพงที่แบบคุณต่อเองมาคุณอาจจะจำเป็นต้องใช้ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยให้เราดูครับถึงอุปกรณ์ที่เราซื้อนะครับ ถ้ามันมีฟังก์ชันนั้นอยู่แล้วเราจบครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีคุณก็จำเป็นที่จะต้องซื้อไปตามสภาพนั่นเองนะครับ ผมจะไม่ลงลึกอะไรมากมายนะครับว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรอะไรอย่างไร และคุณจำเป็นต้องซื้อไหม ให้คุณลองศึกษาเอาเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ผมไม่ทราบหรอกครับว่าวัตถุประสงค์ของคุณคืออะไร และคุณจะซื้ออะไรบ้าง รุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร แต่โดยหลักแล้วก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ